ตีนไก่ยั่วๆ มาเด้อพี่น้อง กินขนมจีนตีนไก่
มา
มาเด้อ มาเด้อ ท่านผู้ชม มากินตีน พุ้นน่ะ ตีนไดโนเสาร์
กินมึงใหญ่ไหม
ใหญ่จริงอะไรจริง โอ้นะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสนใจ ขนมจีน ขนมเส้นน้ำยา น้ำยาปลาทูเตี๋ย น้ำยาปลาทู แต่ว่าใส่ตีนไก่กับเลือดไก่ หาหยังบัดนี้ ลูกเลขหาหยัง
หาแนวรอง
หาแนวฮองคางกระไตเตี๋ย หาแนวใส่อันนี้เตี๋ย
ต่ำ
หือ
ต่ำ
มันต่ำ กล้องเข่านี่เด้มาฮอง เอาหม้อนึ่ง ตายละ หม้อนึ่งฮองคางกระไตละบัดนี้ บาดนี้ โอ้ ว่ามันต่ำซั่น ว่ามันต่ำว่าซั่นว่า หาแนวฮองคางกระไต อ้าว มาแม่ เล่นโทรศัพท์เสยอยู่บัดนี้
แซ่บคือเก่าวะ
มาแม่แพ้ อายหวนๆ อยู่พุ่น เออ แซ่บคัก สมใจอยากบ่
แซ่บอยู่
เออ เนาะ สมใจอยากบักคักว่ะ มึงแนวฮอง แนวฮองถ้วยแล้วนะแม่ VIP
อ๋อ ไหนว่ามานั่งถ่ายกันเหรอวะ
เอา
บ่แม่นแม่เปากินได้ค่อยเฮ็ดกิน
ให้ผู้อยากก่อนกินก่อนเนาะ กินโลด กินเบิดหกเข่ง ซื้อมาให้ใหม่พุ่น อ้างบักจะนะ จะนะนอนแล้ว